เอาละครับ ก็ขอสวัสดีสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบ็กโต วันนี้ก็อยู่กับเกม สัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะทุกคน เออ ก็ต้องขอโทษด้วยเนาะที่ ห่างหายจากการลงคลิปไปนานเลย เออ แต่แต่ก็ไม่รู้นะว่าผมจะลงคลิปนี้ตอนไหนนะ เพราะว่าอย่างที่ผมประกาศไปในชุมชนนะว่าตอนนี้จังหวัดผมน้ำท่วมใหญ่แบบใหญ่มากๆแบบทั้งจังหวัดอะเออ และน้ำระดับน้ำสูงแบบสูงมากๆเลย บางบางที่ถึงสองชั้นเลย ก็ กว่าจะได้ถ่ายคลิปนี้ก็แสดงว่าน้ำได้ทำการลดลงแล้วเนาะ ก็ส่วนคลิปนี้ผมจะปล่อยตอนไหนเดี๋ยวก็ต้องรอดูอีกทีนึง อาจจะปล่อย วันต่อไปหรืออาจจะแบบสักสักสองวันเนาะ ก็อ่ะให้เรามาโฟกัสกันดีกว่าเนาะ เนื่องจาก เทพซิวหลัวถังซานก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เออ ก็ นะ ตัวนี้ก็ไม่ต้องรีวิวอะไรมากแล้วก็แล้วกันเนาะ แล้วเราไปสุ่มกันเลย เตรียมตั๋วมาไว้ไม่เยอะมาก นี่ผมมีเพียงแค่หนึ่งร้อยสี่สิบเท่านั้นเอง แต่มีเพชรอยู่อีกหมื่นกว่าๆก็ระยะเวลาของตู้จะเหลืออีกประมาณเจ็ดวัน นี่สังเกตตรงอันนี้อ่ะวันนี้ผมก็รับไปแล้วหนึ่งวันเนาะอ่ะวันนี้ยังไม่ได้รับก็รับเลย ก็ตีรวมๆก็มีหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดใบ แต่ก็ยังซื้อได้ทุกวันนะ ถ้าเกิดผมซื้อครบเจ็ดสิบเอเจ็ดวันก็จะมีประมาณสองร้อยกว่าๆก็จะขาดอีกประมาณ ขาดอีกประมาณร้อยกว่าๆใบอะนะ เออแล้วเผื่อจะได้จากที่อื่นอีกหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่ชัวร์เนาะ ก็เดี๋ยวเราไปสุ่มกัน รีวิวตัวนี้ผมเคยรีวิวไว้ในเซิร์ฟเวอร์จีนแล้วนะ ก็ skill แรงและโหดมากๆเลย ก็ไป หวังว่าถังซานจะออกมาในคลิปวิดีโอนี้นะ ไม่แบบออกนอกรอบเหมือนเซิร์ฟเวอร์จีนเนาะ เซิร์ฟเวอร์จีนเราออกนอกรอบเนาะ ไปสิบ roll มันต้องดวงดีสักหน่อยแล้วล่ะอย่างเงี้ย เฮ้ยช้าๆอย่างนี้ยังไงปุ๊บ เปิดมาม่วง ลุยต่อ โลที่ยี่สิบ ยี่สิบก็ยังเกลืออยู่ โลที่สามสิบไป สามสิบมาหนึ่งทองเนาะ เป็นตัวละครอย่างใต้มู่ไป อ่า ลูกพี่ใต้ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ อุ้ยได้ถังห้าว จะเอาถังซาน ไม่ใช่เอาถังห้าวปะโท อ่า ไก่แท้ แล้วก็จักรวรรดิวิญญาณยุทธมานะศูนย์ ก็อีกสิบโลเดี๋ยวเราไปลุ้น เอ เอส อาร์ ข้างนอกกันดีกว่าเนาะ คอยมันได้ทีเดียวนะ จริงๆ โอ้ยได้คุณแม่ด้วยได้ คือได้ได้ทั้งครอบครัวละเออทั้งพ่อทั้งแม่ได้หมดเลยอืมเหลืออ่ะปูมาขนาดนี้ก็เหลือแค่ลูกแล้วไหมอ่ะ ลูกก็ต้องมาต่อเลยสิเออ อุ้ยฝนตกด้วยอย่างนี้เทพสมุทรมาหรือเปล่าเฮ้ยแต่ต้องเป็นเทพสิวหลัวดิ มามามาถังซานมานะมาคนนี้คนนี้นะนี่นี่
怨恨。
一笑倾
หูเยน่าอืมหัวเลียน่า
听说
ปู่พีท
但为。
เบญจมาศโอ้โห น่าจะออกไป ออกนอกข้างนอกอะ ดีไม่ดีไม่ออกเลย โอ้โห เห็นแววเลย เปิดมาก็เกลือ อ่าได้ลูกพี่ใต้อีกรอบหนึ่ง ก็โอเค